สวัสดีครับ ร้านช่างเคมอเตอร์นะครับ ผู้แทนจำหน่ายรถ ATV ประเทศไทยนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ ATV Audience แปดห้าศูนย์ นะครับ V-Twin ขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะครับ ราคาจำหน่าย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอล แอนด์ พี Titan นะครับ สามร้อย ซีซี ขับเพลา มีเกียร์ slow มี winch ด้วยนะครับ จำหน่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ รุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่น HORNET สองสองห้า Pro นะครับ ราคาจำหน่าย เจ็ดหมื่นห้าพันห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Fox สองหนึ่งศูนย์ Pro แอล แอนด์ พี นะครับ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ โคนิก แซด สองร้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โคนิก เอ็กซ์ สองร้อย แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เคไลออน X Wolf สองห้าศูนย์ Pro เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รีคอน สองสามศูนย์ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แอล แอนด์ พี Hunter Pro หนึ่งร้อยห้าสิบ เกียร์ธรรมดา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เคไลออน Commander หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เกียร์ธรรมดา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และรุ่นสุดท้ายนะครับ ATV ไฟฟ้า แอล แอนด์ พี Newton มอเตอร์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ขับได้ สามสิบห้า กิโล ราคา สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ ร้านช่างเคมอเตอร์นะครับ ผู้แทนจำหน่าย ATV นะครับ ประเทศไทย อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ศูนย์เก้าแปด ห้าห้าเก้า ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง ครับผม แอดไลน์ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ